สีทองมาแล้วทุกคน สีทองมาขอข้าวกิน เดี๋ยวทำข้าวให้สีทองก่อนนะ ทุกคนนะ เดี๋ยวสีทองจะกระโดดโชว์ทุกคนเลยนะ สีทองกระโดดโชว์ เย้ อุ้ยวันนี้น่าอร่อยจังเลยอะทอง หิมะตกทองไปอยู่ไหนมาไหนบอกแม่สิ ไหนบอกมาม่าสิสีทองไปอยู่ไหนมาหิมะตกเนี่ยหนาวไหม หนาวหรือเปล่าทอง ทองหนาวหรือเปล่านี่โอ้โห อาหารทองน่าอร่อยมากเลย แม่ขอชิมได้ไหม ขอกินของสีทองได้ไหม ว้าว ทองดูสิมันอร่อย ทอง นี่ดู นี่ข้าวสีทองเลยนะ โอ้โห โดดโชว์ก่อนหนึ่งที สีทองโดดโชว์แม่ก่อน โชว์ก่อน โดด เนี่ย โดดก่อน กระโดดโชว์ก่อนเร็วๆ เร็ว โชว์ก่อน กระโดดโชว์ท่านผู้ชมหนึ่งที ครับ กระโดดโชว์ก่อน โดด เล็กอะ แล้วกระโดดโชว์หนึ่งที กระโดด กระโดดก่อน เร็ว กระโดดโชว์ท่านผู้ชมหนึ่งทีก่อนเร็วๆ เร็ว โดดโชว์ก่อน สีทองบอกไม่ไหวแล้วน้ำลายไหล ขอกินก่อนละกัน สีทองมาแล้วนิดวันนี้เพิ่งพูดถึงสีทอง สีทองมาเลย